ทฤษฎีสมคบคิดว่าด้วยการเสียดินแดนเพื่อทดแทนบุญคุณเพื่อน มีผู้นำประเทศสารขันแห่งหนึ่ง ทุจริตคอร์รัปชันจนกระทั่งถูกทหารเขายึดอำนาจไป ก็ต้องกลายเป็นคนเร่ร่อนไปทั่วโลก ตกระกำลำบาก ด้วยความแค้นด้วยความต้องการที่จะคืนสู่อำนาจ เขาก็เลยไปตั้งฐานปฏิบัติการอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้าน โดยมีผู้นำของเพื่อนบ้านให้ความช่วยเหลือสนับสนุนต่างๆนานา ซึ่งพวกเขาสัญญากันว่าถ้าเขาสามารถกอบกู้อำนาจขึ้นมาได้กลับมายิ่งใหญ่เนี่ยเขาจะต้องตอบแทนบุญคุณเพื่อนเขาอย่างมหาศาล เพราะฉะนั้นพอเขาขึ้นมาเป็นใหญ่เนี่ยอันดับแรกเขาเคยประกาศไว้ว่าเขาจะยกบ่อน้ำมันให้เพื่อนเขา เอามาแบ่งกันคนละครึ่ง แต่รู้สึกว่ามันมีกฎกติกาต่างๆนานาที่ประชาชนในประเทศสารคันน่ะเขาพากันไม่ยอม ประท้วงเอาไว้ผลสุดท้ายเนี่ยมันไปต่อไม่ได้ เพื่อนก็เสียใจเพื่อนก็โกรธนะ ถึงขั้นที่ว่าเพื่อนตามมาทันทีหลังจากที่ผู้นำท่านนั้นออกจากโรงพยาบาลไป ก็ตามไปทวงถึงบ้านนะนะ <laughs> ไอ้ท่านผู้นำก็กุ้มใจไม่รู้จะทำยังไงไอ้เพื่อนก็ตามทวง ส่วนไอ้เพื่อนของท่านนี่ก็สถานการณ์แย่นะนะเพราะว่าท่านเองก็บริหารอะไรไม่ได้เศรษฐกิจท่านกำลังล่มสลายประชาชนเอะอะโวยวายกันใหญ่ ก็ต้องหาทางทำอะไรลงไปสุดท้ายก็เลยใช้สูตรสำเร็จนะครับทฤษฎีสมคบคิดว่าทำยังไงจะเอาดินแดนของประเทศสารขันไปแบ่งปันกับเพื่อน ก็โดยการหาเรื่องให้เกิดการขัดแย้ง ส่งทหารเข้าไปทะเลาะเบาะแว้งอยากได้พื้นที่ไหนก็ส่งทหารเข้าไป ผลสุดท้ายก็เกิดการต่อสู้ยิงปะทะกัน พอทหารของท่านตายเนี่ยนะเขาก็จะใช้บันไดขั้นที่สองด้วยการ ดำเนินการทางการทูต ร้องแรกแหกกระเชอว่าโอ้ถูกรังแกถูกข่มเหงรังแกทั้งที่ลาดตระเวนอยู่ในพื้นที่ของข้าพเจ้าแต่เขามายิง เป่าประกาศไปทั่วโลกตีบทโศกเรียกความสงสาร หลังจากนั้นไม่นานเขาก็จะเอาเข้าสู่ศาลโลก นี่ถ้าเข้าสู่ศาลโลกนี่ก็จะเข้าสถานการณ์เลยนะเพราะว่าไอ้สองประเทศเนี่ยมันเคยมีคดีกันมาก่อน สมัยนั้นรู้สึกว่าน้องสาวของเพื่อนซีของท่านเนี่ยจะได้เป็นประธานาธิบดีด้วยนะ ปรากฏว่าพอถึงบันไดขั้นที่สามเนี่ยพอไปสู้กันที่ศาลโลกเนี่ย ไอ้ทีมทนายที่ท่านประธานาธิบดีหญิงส่งไปเนี่ย ไปยอมแพ้เขา สู้คดีให้แบบไม่เต็มใจอะนะครับงองงแง่งสู้ไปผลสุดท้ายก็แพ้ ท่านผู้นำประเทศเพื่อนบ้านก็ได้ที่ดินไปสุดท้ายก็มีการต่างตอบแทนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยในประเทศสารขันตอนนี้เนี่ย มันก็มีความน่าสงสัยนะว่ามันมาทะเลาะอีกแล้ว <laughs> นะครับเกิดการปะทะแล้วก็ท่านผู้นำประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยก็เริ่มที่จะออกไปโพธนา ตามบันไดขั้นที่สองทางการทูตแล้วสุดท้ายท่านก็บอกไว้แล้วนะว่าท่านจะเอาขึ้นสู่ศาลโลก แล้วก็ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่า เพื่อนของท่านเนี่ยลูกสาวก็ได้เป็นประธานาธิบดีอีกนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ถ้าลูกสาวของท่านจัดตั้งทีมทนายไปเนี่ย ก็แทบจะบอกได้ว่าเข้าสู่กระบวนการในการยกดินแดนตอบแทนบุญคุณให้เพื่อน <laughs> ไม่รู้นะ ไม่รู้เกิดขึ้นที่ประเทศไหนนะครับ นี่ผมอ่านนิยายมากไปนะผมอ่านนิยายมากก็เลย เล่าสู่กันฟัง เพราะว่ามันช่างเหมือนกันกับสถานการณ์ของบางประเทศ ในแถบเอเชียนี่แหละ <laughs> น่าสนใจ พี่น้องคนไทยเราก็ช่วยกันพิจารณาครับ